สวัสดีค่ะ เรามาชมที่ดินนะคะ พิกัดบ้านทะนง ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ จะอยู่ติดถนนกับคอนกรีตนะคะ เรามาชมกันค่ะ อันนี้คือแปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้นะ อาจจะรกนิดนึงค่ะ หน้ากว้างอยู่ประมาณ 10 เมตรด้วยกันค่ะ สำหรับบริเวณนี้นะคะ ก็มีผู้คนอาศัยอยู่มากมายเลยทีเดียวนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ ที่ดินแปลงนี้ 60 ตารางวานะคะ ขายอยู่ที่ราคา 650,000 บาทนะคะ ยังมีหมุดชัดเจนอยู่ค่ะนะคะ ตรงนี้นะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ทำเลดีๆ แบบนี้ค่ะ สามารถโทรสอบถามมานะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0804428936 นะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสามารถนัดชมที่ดินได้นะคะ สำหรับแปลงนี้บอกเลยว่าสวยคุ้มค่านะคะ ราคาไม่แรงนะคะ เป็นที่สร้างบ้านได้อย่างดีค่ะนะคะ สนใจอย่าลืมนะคะ ทักทายหรือว่าอย่าลืมนะคะ โทรเข้ามานะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ